ในวันนี้ขอพาไปชมการทำน้ำตาลก้อนสดแบบโบราณซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำเอาต้นอ้อยสดมาทำการแปรรูปเป็นน้ำตาลก้อนโดยผ่านกระบวนการรีดเอาน้ำการคั่วและขั้นตอนการเทน้ำอ้อยลงใส่พิมพ์จนกลายเป็นน้ำตาลก้อนหรือชาวบ้านเรียกว่าน้ำอ้อยก้อนอย่างที่เห็นในขณะนี้ นางพนีศรีคลังชาวบ้านอุดมศิลป์ตำบลนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามได้บอกว่าการทำน้ำอ้อยก้อนเริ่มแรกนำต้นอ้อยสดที่ทำการตัดมาจากสวนใหม่ๆมาทำการรีดเอาเฉพาะน้ำอ้อยจากนั้นนำมาต้มในกระทะขนาดใหญ่บนเตาฟืนโดยใช้เวลาต้มประมาณสองชั่วโมงและทำการกวนไปเรื่อยๆจนได้ที่โดยสังเกตสีของน้ำอ้อยต่อมาก็นำแม่พิมพ์ที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อนขนาดที่แตกต่างกันไปมาแช่น้ำก่อนเพื่อป้องกันน้ำอ้อยติดแม่พิมพ์เวลาแกะออกจากนั้นนำมาวางตั้งบนภาชนะที่มีพื้นเรียบเสมอกันและค่อยนำน้ำอ้อยที่ต้มคั่วได้ที่ซึ่งจะมีความเหนียวมาหยอดลงไปในรูกระบอกไม้ไผ่แม่พิมพ์ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้น้ำตาลในกระบอกแข็งตัวและก็เย็นตัวจึงทำการแกะออกจากกระบอกนำไปบรรจุถุงหรือนำไปรับประทานได้เลยหากกรณีที่น้ำอ้อยเกิดการต้มนานเกินไปหรือมีความหนืดตัวไม่สามารถนำมาหยอดลงในพิมพ์ได้ก็จะทำการแปรรูปเป็นน้ำอ้อยผงหรือน้ำอ้อยปิ๊บก็ได้เช่นกันซึ่งน้ำอ้อยก้อนจะมีรสชาติที่หวานและหอมกลิ่นน้ำอ้อยคั่วและสามารถนำไปเป็นส่วนผสมอาหารได้หลากหลายส่วนการจำหน่ายก็จะขายทั้งแบบก้อนและแบบชนิดผงขายเป็นก้อนสามก้อนสิบบาทหากเป็นผงก็จะขายเป็นกล่องกล่องละยี่สิบบาทและน้ำอ้อยปิ๊บขายในราคาถุงละยี่สิบบาทส่วนความรู้ในการทำน้ำอ้อยก้อนนั้นได้รับการถ่ายทอดความรู้มาจากพ่อตาที่ถ่ายทอดให้กับสามีและตนเองก็ได้ศึกษาการทำน้ำอ้อยก้อนจากสามีเรียกได้ว่าสืบทอดภูมิปัญญาต่อมาเป็นทอดๆซึ่งการทำน้ำอ้อยก้อนนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยอดีตที่มีการนำเอาอ้อยมาแปรรูปเป็นน้ำตาลก้อนเพื่อใช้ในการประกอบอาหารโดยเฉพาะงานบุญประเพณีต่างๆเช่นทำข้าวจี่ชาวอีสานก็จะนำนิยมใช้น้ำอ้อยก้อนไปผสมกับไข่ก่อนที่จะมาทาข้าวจี่ซึ่งก็จะให้รสชาติที่หอมหวานหรือสามารถนำไปรับประทานเป็นก้อนสดๆก็ได้เหมือนกันครับ
เอาสัมภาษณ์นะครับ ตอนตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดอิหยังอยู่ครับนี่
จ้ะ เฮ็ดน้ำอ้อยจ้ะน้ำอ้อยก้อน
น้ำอ้อยก้อนนี่เรามีวิธีการเฮ็ดจั่งใดครับนี่
ขั้นแรกก็คือเราเอารีดอ้อยแล้วก็มาต้ม
ก็ก็คือรีดรีดเอาเฉพาะน้ำอ้อยจากลำมันบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อครับ อ้อยอ้อยนี่เราต้องเราต้อง กำหนดบ่ว่ามันต้องเป็นอ้อยคั้นน้ำหรืออ้อย
ได้ได้ทั้งสองอย่างจ้ะ
โรงงาน อืม ก็ ก็คือเฮ็ดได้เทิงสองอย่าง
แม่นจ้ะ
ครับ เรา เรา เราหลังจาก หลังจากได้น้ำอ้อยจากต้นมันมาแล้ว เรา เราเฮ็ดจั่งใดต่อครับ
เอาตัดอ้อยมาน่ะตัดอ้อยมาแล้วก็มาทำความสะอาดจ้ะ
ครับผม อืม
ทำความสะอาด พ่อบ้านเขาทำความสะอาดให้ แล้วเพิ่นก็มาขัดมาล้างแล้วก็มารีด
อืม ก็คือ คือเอา เอาเปลือกออกก่อน
แม่นจ้ะ เทาะเปลือกก่อน
เทาะเปลือกเนาะ
จ้ะ
บัด บัดนี้ก็เอามารีด รีด รีดเอาเฉพาะน้ำ
รีดผสมน้ำแล้วก็มาต้ม
อืมต้ม
ใช้เวลาต้มประมาณสองชั่วโมงพู้นล่ะ
ก็ต้ม ต้มใส่หม้อกระทะใหญ่ใหญ่
ใส่หม้อกระทะจั่งซี้ล่ะจ้ะ
อืม ครับ
เห็นว่าเป็นน้ำอ้อยผงว่ะ
ครับ
อืม ก็จะตีได้
ต้ม ต้มนี่เรา เราจำ จำกัดบ่ว่าต้องต้มในเตาถ่านเตาหยัง
ก็ต้มเตาฟืนเตาถ่านธรรมดาก็ได้จ้ะ
เตาแก๊สก็ได้บ่
เตาแก๊สก็ได้มันสิเปลือง <laughs> แม่น
อ๋อ เปลือง ต้อง ต้องใช้เวลาโดน
เราใช้ฟืนน่ะ ฟืนเราบ่อึด
อืม
ฟืนมาแต่ไร่แต่นาบ่อึด
ก็ ก็ ก็ต้มไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่ครับนี่
จ้ะ ต้มไปเรื่อยเรื่อย
ต้อง ต้อง ต้องสังเกตจั่งใดครับ จั่ง จั่งสิรู้ว่าใช้ได้บ่ใช้ได้
เราก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย ช่วงแรกมันก็ฟดธรรมดา
อืม
เราบ่ได้ บ่ได้ไปเคี่ยวมันดอก บัดตอนมันสิได้พี้เราจั่งมาคน
อืม
คือต้มไว้ก่อนเลย
ต้ม ต้มไว้ก่อน
แม่น ดังไฟใส่อย่างเดียวแล้วก็ต้มไปเฮ็ดแนวอื่นได้
เรา เราก็บ่ได้ผสมอิหยัง แค่ว่าเอาน้ำอ้อยมาลงกระทะ
แม่นจ้ะ เอาน้ำอ้อยอย่างเดียว
อืม ครับ
แค่ไว้ต้มแล้วบ่ได้ว่านั่งเคี่ยวตลอด
ใช้เวลาประมาณ
สองชั่วโมงค่ะสองชั่วโมง
เท่าใดครับสองชั่วโมง
เนี่ยคันมันได้แล้วมันก็ไว คือเป็นแข็งแข็งเป็นเป็นใบเป็นหยังแล้วมันก็คราวเดียวมันก็แข็งตัว
อืม ครับ บัด บัดนี้เราเอามาเฮ็ด เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ตักตักแล้ว
เห็น เห็นว่ามีอั่น อิหยังเกาะ มีอั่น แม่พิมพ์อิหยังโบกไม้ไผ่อิหยังนี่
แม่นจ้า เอาบุกไม้ไผ่นี่ ตัวนี้
อืม
ตัวนี้
อืม อ๋อโบกไม้ไผ่
ได้แล้วก็ จ้ะ
ครับ
เอาไปวาง ระวางแล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปหยอด
โบก โบกไม้ไผ่นี่ก็ตัด ตัดเป็น เป็นรู
แม่นจ้ะ
เลือก เลือกที่เฉพาะไม้ไผ่ที่ว่ามันมีรูเนาะ
แม่นจ้ะ ไม้ไผ่บ้าน
อืม ครับ โบก โบกนี่ต้อง ต้องเฮ็ดหยังก่อนบ่ แช่น้ำอิหยังก่อนบ่
แช่น้ำก่อนจ้ะ เวลาเราต้มน้ำอ้อย เราใกล้ได้แล้วเราแช่น้ำไว้
อืม เพื่อ เพื่อหยังครับ แช่น้ำไว้
เพื่อว่ามันจะถอดง่ายจ้ะ
อ๋อ เพื่อให้ถอด ถอดพิมพ์ง่ายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ เอ้า บัดนี้ บัดนี้หลังจากที่ว่าเราเอาโบกแช่น้ำเนาะ
จ้ะ
แล้ว แล้วเราเอาไป เอาวางไว้จั่งใดครับ แม่พิมพ์มันน่ะ
อ๋อ วางใส่ถาดจ้ะ ถาด ถาดเรียบเรียบอะ
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดให้มันเรียบ
แม่น
ก้น ก้นนี่ต้องเรียบ
แม่นจ้ะ มันจั่งเสมอแล้วน้ำมันจั่งสิบ่ไหลออกจากพิมพ์
อืม อ๋อ ครับ ครับ
คัน คันมันบ่เสมอคือมันสิไหลย้อยเยิ้ม
อ๋อเวลา เวลา อั่น หยอดลงไปมันก็สิไหลออกดากหมด
แม่นจ้ะ
อืม
<chuckles>
หยอด หยอดจนเต็มพู้นบ่ครับ
หยอดเต็มจ้ะ เต็มแล้วถิ้มไว้สักพักหนึ่ง
อืม
ประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ความนั่นของอ้อยของเขา แข็งโตก็ถอดได้
อืม ก็ ก็คือตอน ตอนหยอด หยอดนี่ต้อง ต้อง ต้องฟ้าวหยอดบ่รึจั่งใด
ต้องฟ้าวหยอดจ้ะ คันได้แล้วต้องฟ้าวหยอด คันซั้นก็หยอดบ่ทัน
อืม ครับ
ในกรณีที่หยอดบ่ทันก็เฮ็ดเป็นแบบนี้ก็ได้
อ๋อ หั้นน่ะ หั้นหยอดบ่ทันก็สิเป็นผงจั่งซี้
แม่นเป็นผงแบบนี้จ้ะนี่
อ๋อ
เราเคี่ยว
อันอันนี้ก็คือหลังจากหยอดบ่ทันแล้ว
หยอดบ่ทันก็คือตีเป็นผงจั่งซี้ก็ได้ขายคือกัน
อืม อัน อันนี้เขาเอิ้น
น้ำอ้อยผง
น้ำอ้อยผงเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ครับ
อืม ตีแล้วเราก็ให้ใส่ถุงก็ไปขายได้คือกัน
อ๋อ ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักไปกินกับกาแฟ
อืม ๆ ๆ
เฮ็ดใส่ขนมใส่
เฮ็ด เฮ็ดได้สองอย่าง คือน้ำอ้อยก้อนกับน้ำอ้อยผง
แม่น ผงแล้วก็น้ำ น้ำอ้อยปี๊บก็ได้
ปี๊บ
<laughs> เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบยุ่ยๆอะ
อ๋อ คือจั่ง อั่น น้ำตาลปี๊บเรานี่บ่
แม่นจ้ะ เฮ็ดได้หลายอย่าง
อืม ครับ
คันเราบ่แบบกรอกก็คือเอาส่ำนั้นแล้วก็เฮ็ด เพราะว่ามีคนสั่งอยู่
อืม ก็ ก็มีหลายแบบ
แม่นมีหลายแบบค่ะ น้ำอ้อยก้อน
ครับ
แบบน้ำ น้ำอ้อยย้วยที่เขาเอิ้นน่ะ
อืม
กับน้ำอ้อยผง
ครับ เอา เอาความรู้ในการเฮ็ดน้ำอ้อยนี่ เรา เราไปศึกษาเรียนรู้มาแต่ไสครับ น้ำอ้อยก้อนน้ำอ้อยผง
อั่น
น้ำอ้อยอิหยัง
<laughs> เฮ็ดขึ้นมาเองค่ะ ภูมิปัญญา
อ๋อ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แม่น ชาวบ้าน
เราได้รับการถ่ายทอดมาจากไสบ่
อั่น ผู้แฟนจ้ะ เลาเคยเฮ็ดมาก่อน
อ๋อ คือ คือแฟนเคยเฮ็ดมาก่อน
เออ พ่อเพิ่นพาเฮ็ด
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดแต่สมัย
สมัย
แต่ก่อนก่อนพู้นเนาะ
ผู้เฒ่าพาต้มเอาใช้ควายหีบมาจั่งซี้ล่ะ
อืม
ใช้เคี่ยงหีบ ใช้ควายลากอิหยังประมาณนี้ล่ะ ก็บ่เคยเห็นนำเพิ่นคือกัน
ครับ อืม บัดนี้ บัดนี้เราก็เอานำความรู้แต่สมัยพู้นมา
เออ
มาทดลองเฮ็ดของเราเอง
แม่นจ้ะ
อืม ครับ เอา เอา ขายจั่งใดครับ ขายน้ำอ้อยก้อน น้ำอ้อยผง น้ำอ้อยปี๊บนี่เรา
อืม น้ำอ้อย อันนี้คือสามก้อนสิบบาท แล้วก็แพ็กใส่กล่องก็มียามออกไป อั่น งานจ้ะ กล่องละยี่สิบ
อ๋อก็ ก็คือน้ำอ้อยก้อนนี่สามก้อนยี่สิบบาท
อืม สามก้อนสิบ
สิบบาท
จ้ะ
อ๋อ สิบบาท
อืม ราคากันเองราคาไทบ้าน
อืม ไทบ้านเนาะ
อืม
ส่วน ส่วนผงนี่ล่ะครับ ผงเฮ็ดจั่งใด
มันผงก็แพ็กใส่กล่อง
ใส่กล่อง
แม่น
กล่องใหญ่บ่ครับ
กล่องใหญ่เติบอยู่เดะ มีกล่องอยู่
อืม เป็นกล่องเนาะ
อ่า
กล่องละเท่าใดครับนี่
กล่องละยี่สิบบาท
กล่องละยี่สิบ
จ้ะ
อืม ก็มีฮอดปี๊บอีก
แม่นจ้ะ น้ำตาลปี๊บเพิ่นก็
ปี๊บนี่บรรจุใส่หยัง ใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ปุกใส่กระปุกไปส่งเพิ่นเลยก็ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทมีหมดตามราคา
อืมถุงถุง อื
แล้วแต่คนสั่ง
ม ๆ ๆ ๆ ก็ ก็แล้วแต่ชนิดเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ครับ เอา แล้ว แล้วเราไปขายไสครับส่วนมาก
ขายในชุมชนนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ ใน ในชุมชน ใน ในหมู่บ้านเรานี่บ่
แม่นจ้ะ ขายในชุมชนในหมู่บ้าน
อืม ขาย ขาย ขายดีบ่ครับ
ก็ต้มบ่ทันพู้นล่ะ <laughs> แม่น
โอ้ บ่ทันเลยเนาะ เอา เอา หาก หากมีผู้สนใจอยาก อยากจะซื้อไปกินไปรับประทาน อยากอุดหนุนนี่ สามารถติดต่อได้จั่งใดครับ
ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์อะจ้ะ
ครับเบอร์เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดหกศูนย์ศูนย์เก้าสองสอง
อืม
ของชูศักดิ์ศรีครั้งจ้ะ
อ๋อหันหันสิเขามาเรียนรู้จังซี่ก็เขามาได้บ่ครับ
ได้จ้า
อ๋อเขามาเรียนรู้ได้เนาะ
จ้า
สสถานที่ตั้งอยู่ไสครับ
บ้านอุดมศิลป์จ้ะ
บ้านหยังก่อครับ
บ้านอุดมศิลป์
บ้านอุดมศิลป์
จ้ะ
อืมครับ
ตำบลนนแดง
ครับ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อืมครับครับครับ